มะละกอนั้นเนี่ย เวลาที่เราปลูกจะมีโอกาสได้ต้นมะละกอนั้น3แบบ 3แบบ แบบที่1รูปร่างจะเป็นลูกกลม ไส้จะกรวง โอเคนะคะ ตอนที่มันเป็นดอกเราจะเห็นเลยว่าดอกนั้นอูมอ้วนแล้วก็มีลูกเล็กๆข้างในก็อูมเหมือนกันเรียกกันว่าตัวเมียหรือเพศเมียนะคะเห็นดอกเราก็รู้เลยว่าใช่นะคะ ต้นที่2ที่เราจะได้นะคะดอกมันเนี่ยจะคล้ายๆกับดอกซ่อนกลิ่น ดอกมันจะเป็นปากแตรนะคะตัวนี้พอติดผลลูกจะยาว แล้วก็ไส้จะค่อนข้างตันเม็ดจะน้อยเนื้อจะหนาโอเคนะคะเรียกกันว่ามะละกอกระเทย ตัวสุดท้ายก็คือเป็นมะละกอที่เวลาออกช่อดอกเนี่ยมันจะออกมาเป็นเหมือนช่อจันก่อนเป็นจันของคล้ายๆจันมะพร้าวอ่ะคือมีก้านยาวออกมาแล้วถึงจะติดดอกตัวนั้นเนี่ยเรียกกันว่ามะละกอตัวผู้ถามว่าติดลูกไหมติดแต่ลูกเนี่ยจะเท่ากับกำปั้น แล้วหลายคนบอกว่าไม่อร่อยแต่จริงๆแล้วเป็นมะละกอที่อร่อยเพียงแต่ว่าลูกมันเล็กมากแล้วไม่สามารถซื้อขายได้นะคะแล้วก็เป็นมะละกอที่ส่วนใหญ่ถ้าเอาขึ้นไปปลูกทางเหนือเมื่อไหร่เราจะได้มะละกอที่ช่อออกมาเป็นช่อจันเนี่ยนะคะ เป็นทางเหนือมีโอกาสจะเป็นช่อจันที่เรียกกันว่ามะละกอตัวผู้โอเคนะคะทีนี้กรณีของไม่ว่าจะเป็นตัวขอนแก่น80ก็ดีหรือตัวปักไม้ลายก็ดีที่เราหวังก็คือเวลาปลูกแล้วเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเป็นโรคยอดเหลืองหรือใบวงแหวนเพราะงั้นมันก็จะออกตัวดอกเนี่ยให้เราเนี่ยได้ตลอดแต่ปัญหาก็คือ ถ้ากรณีที่เราเก็บเม็ดไม่เป็น ดูแลเม็ดไม่เป็นเพาะไม่เป็น ในทุกๆ10เม็ดทุกๆ10เม็ดที่เพาะมีโอกาสจะเป็นลูกกลมเนี่ยเกินครึ่ง เกินครึ่งเพราะงั้น อย่างแถวมือดำเนินที่เขาปลูกมะละกอตัวแขกนวลเก่งๆนะคะเขาก็จะปลูกเผื่อนะคะคำว่าปลูกเผื่อนั่นหมายความว่าเวลาที่เขาจะเอาไปปลูกในหนึ่งหลุมไม่ว่าจะโดยการเอาเม็ดไปหยอดก็ดี หรือเพาะใส่ถุงดำขนาดเล็กหรือเพาะใส่กระทงที่ใช้ทำขนมเข่ง นึกออกนะคะกระทงขนมเข่งเขาก็จะวางเม็ดเนี่ยประมาณ 3-4 เม็ด เผื่อไว้ว่าหนึ่งในนั้นจะได้ลูกยาว โอเคนะคะทีนี้โดยเทคนิคของมะละกอ อันนี้เป็นเซียนมือมะละกอของดำเนินสะดวกเขาสอนอาจารย์ไว้ว่าชื่อคุณวิลาสมณีวงศ์นะคะปัจจุบันเป็นสจ.ของจังหวัดสมุทรของราชบุรีนะเอ๊ะบ้านแพ้วนี่ราชบุรี ไม่ใช่สิสมุทรสาครนะเพราะราชบุรีนั้นดำเนินสะดวกนะคะคุณวิลาสเนี่ยเขาบอกว่าอาจารย์ให้สังเกตว่าอย่างนี้ ถ้าเราเพาะให้เม็ดมะละกองอกในเดือนมิถุนาและกรกฎาคม เราจะได้ลูกยาวจาก10เมล็ดเนี่ยได้มากกว่า8เมล็ด เพราะงั้นการเปลืองเม็ดก็จะน้อยลงถูกไหมโอกาสที่เราเพาะมันก็จะได้ลูกยาวเนี่ยเพิ่มมากขึ้น มิถุนากรกฎาคมคือเดือนหน้าแล้ว เดือนหน้า โอเคนะคะที่เราจะมีโอกาสได้ลูกยาวมากกว่าลูกกลม แต่ยังไงก็ตามบางทีคนไทยอ่ะเผื่อเหลือเผื่อขาดยังไงหลุมหนึ่งก็ปลูกมัน3เม็ดก่อนไม่ว่ากันนะคะทีนี้มาดูนะคะว่าขั้นตอนของมะละกอนั้นเขาต้องให้ความสำคัญตั้งแต่เรื่องของการเก็บเม็ดปัจจุบันไม่มีแล้วปัจจุบันเม็ดปักไม้ลายเม็ดปักไม้ลายนะคะโลละ 12,000 บาท แต่ทางเลือกจริงๆเนี่ยมันยังมีมะละกออีกพันหนึ่งนะพี่แดงก็คือตัวแขกนวล ที่ทำส้มตำเพราะว่าตัวแขกนวลที่ทำส้มตำเนี่ยนะคะมันดีตรงที่ว่าเวลาที่เราเก็บเนี่ยเราเก็บดิบ เราไม่ได้เก็บสุกเลยลูกหนึ่งขนาดพอประมาณสักกิโลหนึ่งเก็บละไม่สนใจด้วยไม่สนใจเลยว่าเม็ดข้างในยังขาวอยู่หรือมันยังไม่กลมเกลี้ยงยังไม่อะไรไม่สนใจเลยแลดูขนาดว่าขนาดเท่าเนี้ยกิโลหนึ่งเนี่ยเขาเริ่มเก็บละ ไม่รอเกิดแต้มเหลือง หรือแต้มออกสีแดงเพราะเขาไม่กิน สุกนะคะ ข้อดีของมะละกอเก็บดิบก็คือยิ่งเราเก็บเร็วเท่าไหร่ การตกคอสองนึกออกใช่ไหมคะว่ามะละกอเวลามันออกเนี่ยมันจะออกเป็นชุดชุดที่หนึ่งพอดอกแรกออกนะคะมันก็จะออกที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 ไปจนถึงระยะหนึ่งพอข้างล่างเริ่มติดลูกขยายนะคะข้างบนจะหยุด เพราะงั้นใบถัดไปเนี่ยมันจะไม่มีดอกอีกแล้วใบของมะละกอเนี่ยมันจะออกตรงมุมก้านใบ นะคะเพราะงั้นพอมันออกมาพรวดคอหนึ่งข้างล่างเริ่มติดลูกขนาดประมาณสักมะเฟือง ข้างบนจะหยุด หยุดนั่นหมายความว่าไม่มีการออกดอกเพิ่มอีกเลย
อุ้ยครับ
ชุดนี้เราเรียกกันว่าคอที่หนึ่ง
น่าจะเห็น
คอที่หนึ่งนะคะ และถ้าสมมุติว่าเราปล่อยให้เขาเต็มคอแล้วเราปล่อยเขาจนสุกคอที่สองกว่าจะออกเนี่ยบางทีห่างเนี่ยประมาณคืบกว่า แต่ถ้าเป็นมะละกอกินดิบที่เราเก็บเพราะงั้นพอลูกแรกเราเริ่มเก็บได้ประมาณสักกิโลหนึ่งนะคะพอเราเริ่มเก็บมันจะออกคอที่สองต่อเนื่องเลย เขาเรียกว่ามะละกอนั้นจะไม่ขาดคอ นั่นคือคอที่1กับคอที่2มันจะต่อเนื่องก็ทำให้เรามีเก็บเนี่ยถ้าเราปลูกประมาณสัก5ไร่เนี่ยนะคะมะละกอเราเก็บทุก2วันนะที่นครปฐมมีเพื่อนรู้จักกันคนหนึ่งชื่อว่าเจ๊จุกแกปลูกมะละกอนะคะแล้วแกก็ขุดบ่อด้วย แล้วแกก็เอามะละกอตัวปักไม้ลายเนี่ยนะคะไปทดลองสวนแรกเลยเอาให้แกไปปลูกล้อมบ่อนะคะแกบอกว่ามะละกอของแกเนี่ยไม่ต้องไปขายที่ตลาดเลยนะคะเนื่องมาจากว่าเขาดูแลแบบธรรมชาตินะคะขนาดผอ.โรงพยาบาลนะคะที่นครปฐมยังต้องขับรถมาขอซื้อของแกเลยแล้วก็ปลูกไว้รอบบ่อเฉพาะรอบบ่ออย่างเดียวเนี่ยนะคะประมาณ200ต้นนะคะแกได้เดือนหนึ่งเนี่ยตกอยู่ที่ประมาณ10,000 กว่าบาท ต่อเดือนเก็บทุกวันเก็บทุกวัน นั่นหมายความว่าในแปลงแกก็ปลูกมะละกอกินดิบ รอบบ่อแกสนใจตัวปรับไม้ลายก็ไปให้แกปลูกแค่200ต้นนะแกบอกว่าสบายเลยตรงนี้นะคะไอ้กินดิบก็ไม่ต้องไปสนใจเนื่องมาจากว่าเวลาซื้อขายแม่ค้าเนี่ยเขาจะขับรถมาเองถ้ารู้ว่าเราปลูกแล้วขนาดประมาณสัก2ไร่5ไร่ขึ้นไปเนี่ยอยู่ตรงไหนแม่ค้าก็จะขับรถไปซื้อวิธีซื้อของเขาก็คือเขาหักเองนะ เขาเดินเก็บเอง นะพอเดินเก็บเองเสร็จเนี่ยก็เราทำหน้าที่อย่างเดียวเอาไอ้กิโล60กิโลชั่งวันนี้กี่กิโลก็จ่ายกันตามนั้นสมัยก่อนเราบอกว่าตัว มะละกอกินดิบก็คือแขกนวลนะคะสมัยตอนที่ไปเรียนรู้กับคุณวิราชเนี่ย แกชื่อเฮจุนแกบอกว่าอาจารย์ สบายเลย5ไร่เลี้ยงลูกส่งมหาลัยได้แล้วเก็บทุกวันแล้วไม่ต้องไปเก็บเองด้วยหรือถ้าจะเก็บเองก็หมายความว่าแกก็ไปเดินเก็บแล้ววิธีการเก็บก็คือก็ใช้วิธีการหักพอหักเสร็จเนี่ยตัวมะละกอสำคัญที่สุดนะคะอันนี้เทคนิค พอหักเสร็จเนี่ยต้องคว่ำเอาขั้วลงดินอย่างนี้ โอเคนะคะวางโคนต้นก็ได้วางในตะกร้าเลยก็ได้นะคะเพื่อไม่ให้ยาง เนี่ยต้องไม่เปื้อนลูก เพราะถ้ายางเปื้อนลูกเมื่อไหร่โอกาสที่มันจะเน่าจะมี นะคะเพราะฉะนั้นพอถ้าเราเป็นเจ้าของที่เราจะหักเองนะคะจะเก็บเองก็คือเราก็เดินพอหักเสร็จเราก็วางลูกมะละกอนะโดยเอาขั้วลง นะคะโดยเอาขั้วลงเพื่อไม่ให้ลูกนั้นเปื้อนยาง โอเคนะคะนั่นเป็นเทคนิคอันหนึ่งนะคะแล้วอย่างที่บอกว่า ถ้าเราจะคิดที่จะปลูกมะละกอไม่ว่าจะเพื่อกินเองก็ดีเพื่อที่จะขายดิบก็ดีหรือแม้กระทั่งเพื่อที่จะเก็บสุกอย่างกรณีของปักไม้ลายก็ดีนะคะเราต้องรู้เทคนิคตั้งแต่เรื่องของการเลือกลูกเก็บเมล็ด เรื่องของการเพาะเม็ดเรื่องของการที่จะดูเพศของดอกนะคะและสุดท้ายก็คือต้องมีจำนวนมากพอถ้าเราปลูก5ต้น10ต้นถือว่ากินเองกับขายในหมู่บ้าน เนี่ย เราจะเห็นเลยว่าดอกมัน ป่องๆตัวของ มะละกอเล็กๆนี่คือตัวที่จะพัฒนาเป็นลูกมะละกอแล้วเราจะเห็นเลยว่ามันอ้วนตามดอกนั่นแหละเรียกกันว่ามะละกอเพศเมียหรือตัวเมียนะเราชาวบ้านเราเรียกตัวเมียเลยไม่จำเป็นต้องเป็นเรียกเพศเมียนะคะส่วนถ้าสมมติว่าดอกออกมาเนี่ยเป็นดอกเรียวๆแบบนี้แล้วเวลาบานก้านตรงนี้ยังเล็กแต่ตัวปลายดอกเนี่ยบานแบบนี้คล้ายๆกับดอกซ่อนกลิ่น นะคะอันนี้เราจะไม่ค่อยเห็นลูกอ่อนๆข้างในของมันกว่าจะเห็นมันโตแล้วนะคะอันนี้จะเป็นลูกยาวที่เรียกกันว่ากระเทย โอเคที่เราต้องการคืออันนี้ เราไม่ต้องการอันนี้ นะคะอันเนี้ยสมมุติว่าอย่างสมัยก่อนที่เมื่อกี้นี้พูดถึง คุณวิลาศหรือเฮจุนบอกว่าอาจารย์ ไม่ต้องมากเลยถ้าได้ลูกยาวหมดนะคะแล้วตกกิโลนึงเนี่ยขอให้ได้แค่2 บาทสำหรับกินดิบนะรวยละแต่เดี๋ยวนี้มันกลายเป็นว่ามะละกอตัวแขกนวลก็ดีแขกดำก็ดีของดำเนินสะดวกของบ้านแพ้วนั้นปลูกเมื่อไหร่เป็นโรคหมดเลยเพราะงั้นมันจะเก็บได้ต้นหนึ่งเนี่ยไม่เกิน 3 4 5 ลูกเสร็จแล้วก็ไม่มีอีกเลยหรือเผลอๆเดี๋ยวนี้พอสูงประมาณสักเมตรหนึ่งมะละกอก็หงิกเหลืองแล้วไม่ออกดอกหรือออกแล้วร่วงออกแล้วร่วงออกแล้วร่วงก็เราก็จะได้ไม่ได้ลูกมะละกอเลย ปัจจุบันตัวแขกนวลเองออกจากสวน ไม่เคยต่ำกว่า 8 ถึง 10 บาทต่อ1ลูก1โลนะ เพราะงั้นเก็บ1ลูก1โล8 บาท8 บาท8 บาท แล้วก็ถ้าเป็นตัวปลักไม้ลายออกจากสวนก็จะอยู่ที่ประมาณ15ตอนนี้คนที่กินที่ตลาดนะคะที่ไปซื้อมะละกอแต่ละลูกนั้นหากลูกหนึ่งหนัก1กิโลจะต้องจ่ายเงินอยู่ที่ประมาณ 45-50 บาท เดี๋ยวนี้สำหรับปลักไม้ลายแล้วถ้าเป็นมะละกอตัวกินดิบลูกหนึ่งเนี่ยนะคะ20 ถึง 25 บาทถ้าเราจะทำส้มตำ20 ถึง 25 บาทแล้ว1ลูกนะกินได้1ครอบครัวเท่านั้นเองก็คือ1จานใหญ่ๆโอเคนะคะทีนี้จะเริ่มต้นผ่ารู้จักดอกแล้วนะคะ ดอกที่เป็นก้านดอกคล้ายๆก้านดอกจันภาคกลางเราจะไม่ค่อยเห็นนะคะเราจะเห็นแค่2อันนี้นะคะ อันนี้พี่แดงไปเก็บมาใช่ไหม นะ
หน่วย
อ๋อเจ้าของบ้านเก็บเองนะคะแล้วเจ้าของบ้านเรียกถูกปะตัวเมีย เนาะกระเทย นะคะเพราะงั้นเราเห็นดอกเรารู้ละ ส่วนใหญ่พอออกดอกปุ๊บถ้าเห็นแบบนี้แล้วถ้าเขาปลูกเพื่อเป็นการค้าคือปลูกหลายๆไร่เขาจะต้องตัดทิ้งตัดออกไม่เอาเพราะราคามันต่างกันเยอะระหว่างตอนนี้เนี่ยลูกกลมตอนนี้ขายได้ประมาณ4
ตัดต้น
บาทนะคะสำหรับมะละกอกินดิบแต่ว่าถ้าเป็นลูกยาวมะละกอกินดิบประมาณ15 บาทแล้วถ้าจะเป็นตัวจะเป็นตัวนี้ก็ดีนะคะจะเป็นตัวปลักไม้ลายก็ดีก็จะมีทั้งลูกกลมลูกยาวเหมือนกัน ตอนท้ายๆเดี๋ยวจะบอกเทคนิค เพราะว่าตอนนี้จะเริ่มต้นให้ว่าโอกาสที่เวลาเพาะมาโดยกระบะเพาะแบบนี้นะคะ กระบะเพาะแบบนี้เนี่ยเป็นกระบะสำเร็จ นะคะ ซึ่งมันจะมีความลึกนะคะ แล้วก็จะมีจำนวนช่องเนี่ยต่างกัน ถ้าเอาไม่ต้องแกะก็ได้ถ้าสมมติว่าอย่างกรณีที่เราเพาะแบบชาวบ้าน เราอาจจะใช้ถุงดำขนาดเล็กได้นะคะ ใส่ดินเสร็จแล้วก็ใส่เมล็ดเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเขาจะไม่ยอมเสียหายเมล็ดหนึ่งหลุมเนี่ยอย่าเพาะลงไป3เม็ดเนาะ หนึ่งหลุม1เม็ดหนึ่งหลุม1เม็ดนะคะ พอมันสูงประมาณสักแค่นี้พอมีใบจริงปุ๊บก็เริ่มย้ายปลูกได้ แล้วถ้าไม่แน่ใจก็เอา2หรือ3ต้นใส่ลงไปใน1หลุม แค่นั้นเองเผื่อ แต่ถ้าเพาะในเดือนหน้าและเดือนกรกฎาคม ส่วนใหญ่จะใส่แค่2ต้นก็พอ หรือวัดดวงเลยใส่1ต้นก็ได้ เพราะโอกาสที่จะเป็นลูกยาวมันเยอะ หลายคนบอกว่าตอนเพาะทีแรกเป็นแบบนี้ ยาวมาดีๆเลย วันดีคืนดี โผล่กลม หรือบางคนเลี้ยงกลมอยู่แล้วก็ตัดสินใจว่าไม่ตัดมัน แต่พอไประยะหนึ่ง
ยาว
ยาว
เพราะตอนนี้มีออกแบบยาว พอเผลอไปเผลอมาทำไมเป็นอย่างนี้
เป็นกลม แล้วก็เผลอๆพอเดี๋ยวอีกสักพักมันกลับไปเป็นยาว
เผลอไปอาจจะล้มเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเอ๊ะยาวๆกลมๆอะไรของมันเนี่ยมาจากไหนเนี่ย อาจจะได้นอนก็ได้ครับ
<laughs> โอเค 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 ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะแค่ผ่าเม็ดนะคะแล้วก็เริ่มยีเม็ดให้ดู
นี่เม็ดน้อย
พันธุ์นี้จะเม็ดน้อย เห็นไหมฮะ ที่เมื่อกี้นี้ถามถึงเรื่องของสีเม็ด ถ้าเราเก็บมะละกอสุกจนเกินไป เม็ดข้างในจะดำ เผลอๆถ้างอมเม็ดข้างในเป็นไง คนที่เคยเก็บ ไม่นุ่นบอกว่าเม็ดข้างในเนี่ยงอกเลย งอกราก อันนั้นเนี่ยไม่ควรใช้แล้วนะคะ เม็ดที่ดีนั้นต้องเป็นสีออกแบบนี้ แล้วระหว่างเม็ดดำกับเม็ดตัวนี้นะคะ สามารถที่จะงอกได้ทั้งคู่ แล้วก็เป็นมะละกอลูกยาวได้ทั้งคู่ ถ้าเพาะเป็นหรือถ้าดูแลเป็น โอเคนะคะ เพราะงั้นจากตรงนี้เนี่ยนะคะ ถ้าหากเป็นตัวของปักไม้ลายเนี่ยมันไม่หวงเม็ดเลย ไส้ข้างในทั้งหมดเนี่ยเม็ดเต็มไปหมดนะคะ เพราะงั้นจากตรงนี้นะคะ ความสำคัญยังไม่ได้อยู่ที่สีเม็ด แต่เขามักจะพูดกันบอกว่าอย่าเก็บเม็ดดำ เพราะถ้าเม็ดดำเกินไป มันจะมีตุ่มงอกออกมาแล้ว แล้วรากมันจะขาดได้ง่าย แต่ถ้าเป็นสีขนาดนี้นะคะ สีออกสีเนี่ยประมาณสักแค่เนี้ย นะคะ ถือว่าใช้ได้แล้ว ขาวใช้ไม่ได้เลย
เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับข้อมูลที่ได้จากรองศาสตราจารย์ดร.อัมไพวรรณ พลานุวัฒน์ในวันนี้ครับเป็นเรื่องของการปลูกมะละกอแซมในสวนส้มโอ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่จะทำให้เกษตรกรอย่างเราเนี่ยมีรายได้ระหว่างที่รอเก็บเกี่ยวผลผลิตส้มโอในรุ่นแรกครับทั้งนี้ครับต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆเหล่านี้จากรองศาสตราจารย์ดร.อำไพวรรณ พารานุวัฒน์ภาควิชาโรคพืชคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยครับที่ทำให้คุณผู้ชมมีทางเลือกในการสร้างรายได้ระหว่างรอเก็บเกี่ยวผลผลิตส้มโอในรุ่นแรกครับเอาละครับวันนี้รายการเกษตรกูรูของเราหมดเวลาลงแล้วครับถ้าหากคุณผู้ชมอยากจะติดต่อสื่อสารกับทางรายการก็ง่ายๆครับตามช่องทางที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ